เราเคยเล่าให้ฟังเมื่อคราวที่แล้ว ว่าคนอินเดียชอบทิ้งของอร่อย เช่นไก่ ถลกหนังทิ้ง เขาไม่กินหนังไก่กัน และบางที่ไม่กินเครื่องในสัตว์ด้วย โอ้ย เสียดาย ไม่รู้จักหนังไก่ทอดหนังไก่ย่าง เครื่องในไก่เลย ที่สำคัญ อาหารทะเล เขาก็ชอบทิ้งไฮไลท์เด็ดๆไปเหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่นปลาหมึก พี่แกทิ้งหนวดปลาหมึก ทิ้งไข่ปลาหมึก กินแต่ตัวปลาหมึก ฉันเห็นแล้วอยากจะร้องไห้ กุ้ง ไม่กินหัว ทิ้งมัน โอ้ย เสียดาย หรือแม้แต่ปลา เอาหัวทิ้ง เอาตับ เอาไข่ปลาทิ้ง ฉันอยากจะร้องไห้จริงๆแล้วนะเนี่ย นั่น มันไม่เท่ากับปู ปูเนี่ย ใครๆก็รู้ใช่ไหมว่า the best ของมันคืออะไร นั่นก็คือ ไข่ปู และมันปู ที่มันติดอยู่ตามกระดอง โอ้โห ไอ้นั่นนะ เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมอ่ะ แต่คนอินเดียทิ้งจ้า กินแต่เนื้อปู ตอนที่เราไปอินเดียแรกๆนะ เรารับไม่ได้ เราเคยสั่งปูสดจากแอปพลิเคชันรีเซียสเปิดมาตกใจ เขาแกะปูทุกตัวเอากระดองทิ้ง เหลือแต่ปูครึ่งล่าง เอาของอร่อยกูไปทิ้ง แม่งจะเหลืออะไรล่ะเนี่ย เมื่อเกิดเหตุการณ์ในคราวนั้น ก็ทำให้เราเริ่มมี skill ในการปกป้องปูของตัวเอง เราไม่เคยสั่งปูสดจากแอปพลิเคชันอีกเลย แต่เราจะต้องไปร้านขายอาหารทะเลด้วยตัวเอง เพื่อสั่งปูสดด้วยตัวเอง โดยต้องกำชับคนขายทุกครั้งว่า ไม่ต้องทำความสะอาดให้ฉัน เพราะว่าเวลาเราซื้ออาหารทะเลที่อินเดีย เขาจะมีบริการทำความสะอาด ผ่า ขอดเกล็ด อะไรพวกนี้ให้ ถ้าใครทำอาหารเป็น และไม่อยากสูญเสียความอร่อยไป กรุณา ย้ำ บอกกับคนขายว่า ห้ามทำความสะอาด แม้เขาจะสงสัยว่า มาดาม you มั่นใจเหรอ you ทำเป็นจริงๆเหรอ ก็ให้ตอบไปว่า เออ กูทำเป็น แล้วเราเป็นคนชอบกินปูมาก สามีก็เลยซื้อปูให้เรากินทุกวันศุกร์ เราจะเรียกวันศุกร์ว่าวันปู ที่อินเดียจะมีปูดาวกับปูม้าขาย ซึ่งราคาปูม้าก็แพงกว่าราคาปูดาวเหมือนประเทศไทย แต่วันนั้นน่าเสียดาย อยากกินปูม้าแต่มันเหลือแค่ปูดาว อ่ะ ปูดาวก็ปูดาววะ เราให้สามีสั่งพ่อค้าว่า ฉันต้องการปูดาวครึ่งกิโล สามีก็สั่งเสร็จปุ๊บ เราก็เผลอทำนู่นทำนี่แป๊บเดียว ลืมกำชับสามีว่าไม่ต้องทำความสะอาด ชิบหายแล้ว หันไปมองที่เคาน์เตอร์ มีปูดาวตัวหนึ่งกำลังโดนชำแหละ ฉันลองกรีดเลย รีบกระชากแขนสามีที่กำลังเล่นโทรศัพท์มือถือ ให้เขาสั่งพ่อค้าว่าหยุดการกระทำอันน่าบัดสีเดี๋ยวนี้ สามีก็ตกใจ รีบสั่งห้ามทันที สรุปก็คือ มีปูดาวตัวหนึ่ง ถูกดึงแขนขาไปสี่อัน ตามภาพที่พวกเธอเห็นเลย ฉันนี่เจ็บใจสุดๆ ดึงแขนขาปูกูไปไม่เท่าไหร่ แต่เสือกไม่เอาแขนขาปูที่เด็ดไปแล้วมาคืนกูด้วย อย่าบอกนะว่าพวกมึงคิดว่าแขนขาก้ามปูกินไม่ได้ จะให้กูกินแต่เนื้อตรงกลางเนี่ยนะ โอ้ยฉันละเพลียเหลือเกิน ทำไมทำไมคนอินเดียถึงไม่รู้จักของอร่อยกันนะเนี่ย